สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ ก็อยู่ผม T.Monster Tvคุงครับ วันนี้จะมาสอนทำ Another Decade กับ Another Ghost นะครับ แล้วก็จะสอนQuest Event ตรงนี้ด้วยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Another Decade กับ Another Ghost กันก่อนนะครับ ก็ 2 ตัวนี้เคยเปิดให้ทำแล้วนะครับ ในอีเวนต์ฮาโลวีนรอบที่แล้วนะ ตอนนี้ก็rerun ไม่ให้ทำอีกนะครับ ผมแนะนำให้ทำนะ เพราะว่าเป็นตัว limited เหมือนเดิมนะครับนะ ก็อีเวนต์ก็เป็นตัว limited ทุกตัวเลยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ให้เรา warp ไปที่ยิมเหมือนเดิมนะครับผมนะ เรามาดูของที่เราต้องใช้กันก่อนนะครับนะ เดี๋ยวค่อยไปหานะ โอเค ให้เรากดเข้ามาแล้วอีเวนต์นะครับมา Another Ghost กับ Decade ใช้เหมือนกันเลยนะครับ นั่นก็คือใช้ Anti Watch 32 นะครับนะ แล้วก็ Wall Skull 2 อันนะครับ คือใช้ทั้งหมด Anti Watch ใช้ 64 นะ แล้วก็ Wall Skull ใช้ 4 นะครับผมนะ ก็ 2 ตัวนี้ใช้ของเหมือนกันเลยนะครับนะ โอเค ผมแนะนำให้ทำ Another Decade ก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องรับ Another Decade ก่อนจะรับ Another Ghost ได้นะ ก็คือทำของ Decade ก่อนแล้วก็ไปรับมานะ แล้วก็ค่อยไปรับของ Ghost นะ หรือว่าจะทำพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ เราก็ไปรับพร้อมกันเลยนะ ก็คือกดรับ 2 รอบนะครับนะ ส่วนเกียร์ใหม่ก็จะเป็นเกียร์ของ Another นะ อันนี้นะครับ ก็ใช้ Wall Skull 64 นะ แล้วก็ Anti Watch 64 นะครับ แล้วก็ Lost Soul 32 นะครับ Lost Soul ก็ได้จาก บอลลัสนะครับผมนะ หรือว่า quest คูกะก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปหา Anti Watch กันก่อนนะครับ Anti Watch ให้เรา warp ไปตรงที่นี้ไรเดอร์นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะ เราจะมาอยู่ตรงโอ๊ตไทอัลนะครับผมนะ เมื่อเรามาอยู่ตรงโอ๊ตไทอัลแล้วนะ เราก็จะมีตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกฟักทองนะ ให้เราฟาร์ม Anti Watch มานะครับ 64 อันนะครับนะ จากตัวพวกนี้นะครับนะ แนะนำว่าฟาร์มจากพวกนี้จะเร็วสุดนะ ถ้าเกิดอีกวิธีก็ลงบอลลัดนะครับผมนะ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมนะ โอเค ต่อมาจะเป็น War Skull War Skull ผมเคยสอนคลิปที่แล้วใช่ไหม เราสามารถหาได้จากPVP นะครับนะ ที่ผมสอนคลิปที่แล้วนะ ก็อีกวิธีก็ให้เรา warp ไปตรงนี้นะครับ เมนูอันแรกแล้วก็อีเวนต์นะครับผม ก็จะเป็นอันนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ในการ จะเป็น quest event เนาะตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนี่ก็จะเป็น quest event นะ ก็จะมีทั้งหมด 10 quest นะครับ ให้เราทำก็เดี๋ยวผมจะไล่ทีละอันแล้วกัน ตอนนี้ผมทำถึงอันที่9นะ อันที่ 9 คือทำยากสุดกับอันที่ 10 น่าจะยากพอกันนะครับสองอันนี้นะ แต่ผมจะ พูดตั้งแต่1ถึง8ให้ฟังก่อนนะว่ามันให้ทำอะไรกันบ้างนะครับ คือจะเป็น quest เกี่ยวกับ PVP เกือบหมดนะ แล้วก็มีลง boss rush นิดนึงนะครับนะ โอเค Anti Watch อีกวิธีก็ได้จาก quest รายวันนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับนะ3 quest ตรงนี้นะครับ 2 quest นี้นะ quest นี้กับ quest ตรงนี้นะครับให้เราจัดการฟักทอง2ตัวนะครับก็รับพร้อมกันเลยแล้วก็จัดการฟักทองที่อยู่ตรงนู้นนะครับ2ตัวนะ ต่อมาจะเป็น quest ตรงนี้นะครับ quest นี่นะครับ อันนี้ให้เราลง boss rush 1รอบนะเป็น boss rush อีเวนต์นะครับฮาโลวีนนะก็จะเป็นรูป ฟักทองนะให้เราลง1รอบนะให้จบนะครับเราก็จะเสร็จ quest นะก็จะได้ Anti Watch อยู่นะครับแล้วก็ได้ฟักทองมาเปิดด้วยนะก็จะเป็นอันนี้นะครับนี่ เปิดหาเกียร์ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอันนี้นะครับ quest แต่ละ quest ให้ทำอะไรบ้างนะครับนะ quest อันแรกนะครับให้เราใช้เอฟเฟกหรือว่าใช้ เอฟเฟกที่มันเวลาเราตีมอนแล้วเก็บกล่องใน PVP นะครับ5ครั้งนะก็ใช้ง่ายเป็น quest ที่ง่ายอยู่นะครับคือเราฆ่ามอนใน PVP แล้วก็เก็บกล่องแล้วก็ใช้เอฟเฟกนั้นในการฆ่ามอนอีกทีก็จะนับเป็น1ครั้งนะครับนะอันที่2นะครับจัดการผู้เล่น5คนนะครับอันนี้ก็หาเพื่อนมานะครับแล้วก็เปลี่ยนกัน trade ได้อยู่นะครับผมนะ5คนนะอันที่3นะครับให้เราใช้ melee นะจัดการมอน10ตัวนะ melee คืออะไรก็คือเป็นสายของไรเดอร์นะก็จะมีเขียนตรงนี้อยู่นะครับผม ตรงนี้นะเห็นไหม Ghost ก็จะเป็น melee เห็นไหมครับตรงนี้นะ melee นะครับอีกวิธีในการเช็คนะอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะลองนี่ Amazon ก็จะ อีกวิธีที่เช็คว่าเป็นสายอะไรก็กดดูที่โปรไฟล์ได้นะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับนี่ไหมไม่เขียนว่า melee นะครับไรเดอร์เป็นสาย melee อันสุดท้ายนะครับอันนี้นะกดที่โปรไฟล์อันที่3นะ อันนี้นะครับก็จะเขียนว่า melee นะครับผมต่อมาจะเป็น quest ที่4นะครับ quest ที่4ให้เราใช้สายระยะไกลนะอย่างเช่น range นะครับผมฆ่ามอน10ตัวนะครับผมก็สายระยะไกลก็จะเขียนว่า range เนาะ เดี๋ยวเปิดให้ดูตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะเป็น อย่างเช่นแนะนำก็จะถ้าเกิดมือใหม่ก็นี่นะครับโซดานะครับ ใช้ได้นะสายระยะไกลนะครับผมมีตัวอื่นอีกไหมโลกดิวคี โลกดิวคีไม่มีนะครับถ้าเป็นโลกไฟก็จะเป็นเดลต้านะระยะไกลนะครับผมนะ นะครับให้ใช้ตัวระยะไกลฆ่ามอน10ตัวนะ quest ที่4นะครับผมนะโอเคต่อมาก็จะเป็น quest ที่5ก็จะใช้ตัวสายแท้งนะครับแท้งก็จะเป็นพวก สายแท้งเดี๋ยวเปิดให้ดูสายแท้งก็จะมีอย่างเช่น เน็กไฟก็สายแท้งนะครับอันนี้เห็นไหมเห็นเขียนว่าแท้งนะครับหรือว่าออก้าก็นับว่าแท้งนะก็วิธีดูก็ตามที่ผมบอกครับกดดูที่โปรไฟล์ก็ได้เหมือนกันนะ ให้ใช้สายแท้งนะครับในการจัดการม่อน15ตัวนะครับใน PP นะ นะครับก็คือลง PP ประมาณ 1-6 ครับลง PP หมดเลยนะครับต่อมาก็จะเป็น quest ที่6นะก็คือให้เราใช้สายระยะกลางนะครับระยะกลางก็คือ จะเป็นตัวอย่างเช่นไคสะเน็กไคสะหรือว่าไคสะก็เป็นนับเป็นระยะกลางนะไฟก็นับเป็นระยะกลางนะเป็นไฟล่างแรกนะหรือว่าจะเป็นพวก ระยะกลางพวกถ้าเกิดเป็นพวกริวคีตอนนี้ยังไม่มีเนาะ มีอยู่นะครับก็จะเป็นพวกนี่นะครับเป็นกระเบนหรือว่าไลอานะระยะกลางนะครับผม ถ้าเป็น double ก็จะเป็น Skull นะครับระยะกลางนะ ก็ลองหาดูนะว่าเป็นชื่อนี้นะระยะกลางนะครับอันนี้นะ ต่อมาก็จะเป็น quest ที่7กับ8นะครับก็เดี๋ยวผมจะพูดทีเดียวเลยนะก็ เราจะต้องใช้ถ้าเกิดเป็นอันที่7นะเราจะต้องใช้ Another Decade ในการลง boss rush 3ครั้งนะครับนะก็คือลง boss rush 2ครั้งนะเพราะว่าผมไปลองมาแล้วเพราะว่ามันนับ1กับ2นะครับ มันไม่นับอันที่สุดท้ายนะเราคือเราต้องใช้ Another Decade ลง boss rush 2ครั้งนะอันที่8ก็เหมือนกันนะครับใช้ Another Ghost ลง boss rush 3ครั้งนะครับนะคือบอสละก็คือบอส rush โลกใหม่นะครับผม เรียกว่า boss rush โลกเรียกว่าเป็น boss rush อีเวนต์ละกันนะคือใช้ตัว Another ลง boss rush อีเวนต์2ครั้งนะครับก็จะประมาณนี้นะส่วนอันที่9ผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งก็คือมันจะยากนิดนึงนะคือเราต้องใช้ Another Ghost คิวผู้เล่น100คนนะครับคือแบบยากมากเลยนะแต่ว่าของที่ได้ก็คือมีเกียร์ของ Ghost อยู่นะครับนะก็เป็นส่วนหัวเนาะ ส่วนอันที่10ก็จะได้เกียร์ของ Decade นะก็คือใช้ Another Decade ข้ามผู้เล่นได้100คนนะถ้าเกิดให้เดานะครับเพราะว่าผมยังไม่ปลดล็อกผมก็เลยไม่รู้นะว่าใช้อะไรนะครับ quest พวกนี้ก็จะได้กระโหลกด้วยนะคือ War Skull นะครับแล้วแต่ quest นะมันจะให้เท่าไหร่นะครับนะก็ทำทุก quest เลยแนะนำให้ทำทุก quest นะครับผมนะต่อมาเมื่อเรา craft เสร็จแล้วให้เราไปตรงไหนนะให้เรามาตรงนี้นะครับไปจุดให้เรา warp ไปที่นี่นะครับผม ตรงนี้นะครับ มี Mirror Rider นะตรงนี้นะครับผมก็ให้เรา warp ตรงนี้นะ จุดทำก็จะอยู่แถวแถว Ark นะจะเป็น Ark นะครับตรงนั้นนะครับนี่ที่มันเขียนว่าตรงนี้นะที่เป็นรูปนาฬิกานะครับ นี่ ก็จะเป็นตัวนี้นะในการทำนะก็จะเป็น ดาวเทียม Ark นะกดคุยนะครับผมนะให้เราคืนร่างก่อนนะก่อนจะกดคุยนะครับผม เมื่อเรามีของแล้ว คือจะเป็นอลิสวอตอย่างนี้นะถ้าเรามีแล้วเราก็มากดคุยเราก็จะได้ตัวมาเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการทำตัวนะแล้วก็จะมีเกียร์ใหม่ด้วยนะก็จะเป็นเกียร์อันนี้นะครับเป็นเกียร์สลับมือใหม่นะ เดี๋ยวหาให้ดูนะครับผมก็จะเป็นหมวกแม่มดอันนี้นะครับก็จะคือจะบวกความแรง skill 15นะครับคือบวก ความแรง skill 15ทุก skill นะครับก็บวก melee ด้วย 5% นะก็คือเป็นเกียร์มือใหม่ที่แนะนำนะอันนี้นะครับถ้าเกิดใครเพิ่งมาเล่นนะคือหานี้ไว้ หมวกแม่มดสามารถหาได้จากการเปิดฟักทองนะครับฟักทองก็ได้จาก quest ที่ผมบอกตรงนู้นนะแล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ซื้อได้นะ1 gem นะครับฟักทองนะฮะใครมีอะไรสงสัยก็ลองคอมเมนต์แล้วกันเนี่ยผมจะมาตอบอีกทีนะครับนะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วนะครับ See you bye จ้าเจอกันครับผม